ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือนที่สี่ ในหัวข้อเรื่อง พระองค์ปิติยินดีในความเจริญรุ่งเรืองของคุณ ดังนั้น ถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในเงินทองอธรรมแล้ว ใครจะมอบของเที่ยงแท้ให้แก่ท่าน ลูกาบทที่สิบหก ข้อที่สิบเอ็ด พี่น้องคะ มีคริสเตียนจำนวนหนึ่งที่พูดดูถูกเมื่อพวกเขาได้ยินคำสอนเรื่องความเจริญรุ่งเรืองในพระคริสต์ บางครั้งพวกเขากล่าวหาว่า นักเทศน์มุ่งความสนใจไปที่เรื่องเงิน และข้อความแห่งความเจริญรุ่งเรืองมากเกินไป น่าแปลกที่คนกลุ่มเดียวกันทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทั้งวัน ทั้งอาทิตย์เพื่อเงิน บางคนถึงกับหันไปใช้วิธีที่ไม่สุจริตเพื่อให้ได้มา และมักจะรู้สึกเป็นทุกข์เมื่อขาดมัน พี่น้องคะ ไม่มีสถานที่ใดที่จะดีไปกว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับความมั่งคั่งทางการเงิน มากไปกว่าพระคำของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพอพระทัยในความเจริญรุ่งเรืองของคุณ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในสามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สองว่า ท่านที่รัก ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขความเจริญทุกอย่าง ดังที่จิตใจของท่านกำลังเจริญอยู่นั้น นี่ทำให้ระลึกถึงคำพูดของดาวิด ในสดุดีบทที่สามสิบห้าข้อที่ยี่สิบเจ็ด เขาพูดว่า ให้พระยาเวห์ได้รับการยกย่อง พระองค์ผู้พอพระทัยในความเจริญรุ่งเรืองของผู้รับใช้ของพระยาเวห์ พระผู้เป็นเจ้าทรงพอพระทัยในความเจริญรุ่งเรืองของคุณ นั่นน่าจะทำให้คุณรู้ว่า ความยากจน ความขาดแคลน และความขัดสน ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับคุณ ในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่แปดกล่าวว่า และพระเจ้าสามารถทำให้พระคุณทุกอย่าง ความโปรดปราน และพระพรฝ่ายโลกทุกประการ มาถึงท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้น เพื่อที่ท่านจะเพียงพอในตัวเองอยู่เสมอ และในทุกสถานการณ์ และในความจำเป็นทุกอย่าง มีมากพอจนไม่ต้องการความช่วยเหลือ หรือการสนับสนุน และการให้อย่างอุดมสมบูรณ์ สำหรับการงานที่ดี และการบริจาคเพื่อการกุศลทุกอย่าง พี่น้องคะ น้ำพระทัยของพระองค์ คือให้คุณมีเหลือ และเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ฮาเลลูยา จงอ่านสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สาม ฉบับ ที พี ที ซึ่งกล่าวว่า ผู้ที่ดำเนินตามทางของพระเจ้า ช่างน่าปิติยินดียิ่งนัก เขาจะกำลังยืนหยัดมั่นคง เหมือนต้นไม้ที่เจริญรุ่งเรือง ซึ่งปลูกไว้ตามการออกแบบของพระเจ้า อย่างรากลึกในลำธารแห่งความสุข ซึ่งเกิดผลในทุกฤดูกาลแห่งชีวิต เขาไม่เคยแห้งเหือด ไม่เคยแห้งเหี่ยว เป็นสุขตลอด เจริญรุ่งเรืองตลอด ในพระคริสต์ คุณพึ่งพาตนเองได้ นั่นคือคุณมีทุกสิ่งที่คุณจำเป็นอย่างบริบูรณ์ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระคุณของพระองค์ ที่ทำงานในตัวข้าพระองค์เพื่อชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ที่ซึ่งข้าพระองค์ไม่ต้องการความช่วยเหลือ หรือความช่วยเหลือใดๆ แต่ได้รับการจัดเตรียมไว้อย่างล้นเหลือสำหรับงานที่ดี และการบริจาคเพื่อการกุศลทุกอย่าง ขอบพระคุณที่ปิติยินดีในความเจริญรุ่งเรืองของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์